รัก ช่วยกันดูแล เรื่องสิ่งแวดล้อม เป็นเรื่องของเรา ช่วยกันรัก
ทุกท่านครับในบทที่ผ่านมานะครับเรารู้จักกับวงจร ของการผลิตและการใช้งานเจ้าพลาสติกนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเป็นขยะพลาสติกนะครับว่าประกอบไปด้วยขั้นตอนย่อยๆประมาณ 6 ขั้นนะครับขั้นที่1นะครับก็คือการ extraction นะครับจุดเริ่มต้นของพลาสติกนะครับนั่นก็คือแก๊สธรรมชาติหรือแม้กระทั่งน้ำมันดิบขั้นที่2ครับเมื่อได้เข้ามาแล้วเราจะนำมาสร้างวัตถุดิบหรือ raw material อะไรได้บ้างนะขั้นที่3ครับก็คงจะเป็นการ กระบวนการที่เราสร้าง ขึ้นมาเป็นเรซินนะครับหรือเป็นเม็ดพลาสติก ขั้นที่4ครับคือการสร้างเป็นผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์พลาสติกขั้นที่5ครับก็คงจะมาถึงมือพวกเราที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานและสุดท้ายครับก็คงจะเป็นการจัดการกับของเสียที่เกิดขึ้นทีนี้ ดร.โออยากชวนทุกคนคิดครับว่าในขั้นตอนทั้งหมดที่ดร.โอเล่ามาเนี่ยนะครับมันเกี่ยวข้องกับพวกเรานะครับกับมนุษย์ทุกคนแทบจะทุกขั้นตอนเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้งานครับเพราะว่าเชื่อไหมครับในปัจจุบัน เรามีขยะพลาสติกที่สะสมอยู่ในสิ่งแวดล้อมกว่า 6,000 ล้านตันนะครับและในแต่ละปี เราสร้างขยะพลาสติกนะครับเพื่อการใช้งานในชีวิตประจำวันของเราประมาณ300 กว่าล้านตันครับและ300 กว่าล้านตันนี้เชื่อไหมครับว่ากว่าครึ่งมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า single use plastic ครับคือใช้งานแค่1ครั้งแล้วทิ้งไปบางงานศึกษาวิจัยบอกว่าพลาสติก1ชิ้นมีอายุในการถูกใช้งานหลักเป็นวินาทีหรือเป็นนาทีและเรารีไซเคิลขยะพลาสติกพวกนี้เข้าสู่การผลิตใหม่ได้ประมาณ 5-10% เท่านั้นดังนั้นถ้ามองจากภาพรวมตรงนี้ทั้งหมดนะครับดร.โอขออนุญาตสรุปเป็น2ข้อใหญ่ๆได้เลยครับก็คือ 1 เรายังคง ผลิตพลาสติก มากขึ้นทุกวัน นะครับในทุกๆวินาที และข้อ2ครับเรามีขยะพลาสติก ต่างๆเหล่านี้สะสมและหลงเหลือให้เกิดเป็นผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมของเราอีกมหาศาลครับ เราลองมาดูผลกระทบทางตรงนะครับที่ส่งผล ต่อพวกเราทุกคนนะครับดร.โอพยายามแบ่งออกมาเป็นประมาณสัก 7-8 ด้านนะครับด้านที่1ครับใกล้ตัวเรามากๆเลยครับถ้าเรามีขยะพลาสติกที่หลงเหลือ และไม่รู้จะจัดการอย่างไรสิ่งแรกที่เรามักจะทำก็คือเผามัน นะครับดังนั้นเมื่อเราเผาขยะพลาสติกเนี่ยมันส่งผลต่อเรื่องของมลพิษอากาศที่เกิดขึ้นครับและถ้าเราเผาพลาสติกชนิดที่เป็น PVC ที่มีคลอไรด์เป็นองค์ประกอบอาจจะเกิดประเด็นปัญหาคือเรื่องไดออกซินเกิดขึ้นได้ครับ เรื่องที่2ครับ ชวนคิดนะครับว่า สาเหตุประการสำคัญของการเกิดน้ำท่วมในพื้นที่เมืองในปัจจุบันดร.โอบอกไว้ตรงนี้ได้เลยครับว่าขยะพลาสติกเป็นหนึ่งในปัญหาสำคัญที่ทำให้เกิดประเด็นน้ำท่วมและน้ำท่วมขังในพื้นที่เมืองครับ นอกจากนี้ครับ คุณภาพน้ำหรือแหล่งน้ำต่างๆที่เราใช้ในการอุปโภคและบริโภคก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันครับและแน่นอนครับถ้าแหล่งน้ำได้รับผลกระทบมีการปนเปื้อนนะครับจากพลาสติกหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราเรียกว่าไมโครพลาสติกเนี่ยมันก็ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพของพวกเราครับ นอกจากนี้ครับพลาสติกต่างๆที่เราไม่รู้จะจัดการอย่างไรหลายท่านก็รู้สึกว่างั้นเอาไปฝังนะครับถ้าฝังใกล้ๆบ้านหรือบางทีฝังแล้วมีการจัดการอย่างไม่เหมาะสมหรือถูกต้องเนี่ยมันก็ปนเปื้อนนะครับส่งผลกระทบนะครับต่อสิ่งแวดล้อมนะครับและแน่นอนครับสิ่งต่างๆพวกนี้มันก็จะวนกลับมาที่พวกเราทุกคน เวลาเราเดินทางนะครับวิถีชีวิตต่างๆที่จะอยู่ริมน้ำเนี่ยเชื่อไหมครับว่า อุบัติเหตุนะครับในการเดินทางในการใช้ชีวิต ก็มีส่วนสำคัญครับที่เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเจ้าขยะพลาสติกพวกนี้นะครับที่เป็นแพ ลอยอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติหรือในทะเลและมหาสมุทร สุดท้ายครับดร.โออาจจะพูดว่าอีก2ข้อที่มันเป็นผลกระทบโดยตรงต่อเรานะครับคือเรื่องการท่องเที่ยวครับ นักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวเขาคงไม่ชอบกับการที่จะมาดูแหล่งน้ำหรือมาดูสถานที่ท่องเที่ยวแล้วมีขยะพลาสติกพวกนี้ปนเปื้อนอยู่เวลาเราผลิตพลาสติกครับหนึ่งใน มลพิษอากาศที่จะเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าสารอินทรีย์ระเหยง่ายหรือสาร VOC ครับซึ่งสารกลุ่มนี้นะครับ บางชนิดสามารถเป็นสารก่อมะเร็งและสามารถส่งผล กระทบต่อร่างกายทั้งลักษณะที่เป็นเฉียบพลันและแบบเรื้อรังกับพวกเราได้ครับและนี่แหละครับคือมิติต่างๆที่เป็นผลกระทบทางตรงที่เกิดขึ้นจากขยะพลาสติกครับ ทุกท่านครับ มีหนึ่งประเด็นที่ดร.โออยากจะยกตัวอย่างให้ทุกคน ลองมารับฟังและเรียนรู้นะครับนั่นก็คือคำว่า B P และ A ครับ BPA ย่อมาจากคำว่า Bisphenol A ครับ Bisphenol A นะครับเป็นสารตั้งต้นที่ใช้ในการผลิตพลาสติกครับค้นพบนะครับในช่วงแรกๆปีประมาณ 1980 นะครับเขาบอกว่าถ้าอุตสาหกรรมเวลาเราผลิตพลาสติกแล้วผสมเจ้าสารตั้งต้น BPA กลุ่มนี้ลงไปเนี่ยมันสามารถทำให้พลาสติกเรามีคุณสมบัติที่ดีขึ้นฮะ1คือเหนียวขึ้น2คือทนทานมากขึ้นก็เลยไม่น่าแปลกใจครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเรามีการใช้เจ้า BPA ตัวนี้นะครับในกระบวนการผลิตพลาสติกครับ เพื่อให้เกิดมาเป็นขวดน้ำแพคเกจจิ้งนะครับที่เรารับประทานอาหารกัน ทีนี้ย้อนกลับไป 10 กว่าปีที่ผ่านมาครับมีการศึกษาวิจัยนะครับและค้นพบว่า BPA ตัวนี้สามารถส่งผลกระทบนะครับ สำคัญ 3 ด้านครับถ้า เป็นคุณผู้หญิงนะครับก็ส่งผลกระทบนะครับต่อระบบการตั้งครรภ์ถ้าเป็นผู้ชายครับจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสเปิร์มนะครับหรือแม้กระทั่งการสืบพันธุ์แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดครับคือส่งผลกระทบต่อเด็กทารกครับที่อยู่ในครรภ์เลยเป็นที่มานะครับว่าในหลากหลายประเทศได้มีการพูดถึงการแบนนะครับหรือปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตให้เกิดคำว่าเป็น BPA free เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราครับเริ่มต้นสิ่งนี้นะฮะอย่างเป็นรูปธรรมปี 2558 ที่ผ่านมาครับหลายท่านฟังดร.โอถึงตรงนี้ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าถ้าหลังจากนี้ ถ้าเราจะต้องไปซื้อบรรจุภัณฑ์พลาสติกอะไรสักอย่างหนึ่งหนึ่งในสิ่งสำคัญที่เราควรต้องให้ความสนใจก็คือคำว่า BPA free นั่นเอง นอกจากนี้ครับ แล้วเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือทำอะไรได้บ้างเพื่อลดผลกระทบทางตรงตรงนี้นะครับดร.โอมีข้อแนะนำอยู่ด้วยกันอยู่ประมาณ3ข้อครับข้อที่1ครับถ้าเลือกได้นะครับก็ควรจะปรุงอาหาร เพื่อรับประทานอาหารเองเป็นอาหารสดครับเราไม่ควรให้อาหารที่เรารับประทานนั้นมันอยู่กับแพคเกจจิ้งเป็นระยะเวลานานนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะปนเปื้อนนะครับหรือมีองค์ประกอบของ BPA พวกนี้เข้ามาสู่ในอาหารที่เรารับประทานครับดังนั้นก็ทำอาหารสดครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับอันที่2ครับ ถ้าหลีกเลี่ยงนะครับอาหารที่อยู่ในแพ็กเกจไม่ได้นะครับก็พยายามดูช่วงเวลาการผลิตนะครับหรือแม้กระทั่งนำอาหารที่เป็น frozen พวกนี้ครับมาอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่เป็นแก้วเป็นเซรามิกอื่นๆนะครับแล้วก็ไปอุ่นครับนะก็น่าจะเป็นเรื่องดีที่ทำให้เราปลอดภัยจากสิ่งที่เรียกว่า BPA นะฮะ ส่วนข้อ3ครับที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือ คงเลือกนะครับพลาสติกนะครับบรรจุภัณฑ์ที่ดีๆครับก็ดร.โอแนะนำนะครับถ้าอะไร พอทำความสะอาดได้ก็ทำความสะอาดแต่ถ้าเห็นมันขุ่นมันแตกเยอะมากจริงๆเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนครับเพราะว่าทำให้เราปลอดภัยจากองค์ประกอบของพวก BPA พวกนี้นะครับที่มันหลุดออกมา แล้วก็ปนเปื้อนสู่เราและสู่สิ่งแวดล้อมครับนอกจากนี้ พลาสติกชนิดอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก PS Polystyrene พวก PET นะครับหรือ PVC ก็สามารถส่งผลกระทบทั้งแบบเฉียบพลันแล้วก็แบบเรื้อรังต่อการใช้ชีวิตของพวกเราได้ครับอย่างต่ำๆก็ระคายเคืองมากขึ้นมาหน่อยก็อาจจะวิงเวียนศีรษะนะครับแต่ถ้าสะสมเป็นระยะเวลานานอาจจะเกิดปัญหาต่อทั้งระบบ ทางเดินหายใจนะครับระบบตับนะครับระบบการย่อยอาหารนะหรือแม้กระทั่งลดรุนแรงจริงๆก็อาจจะก่อให้เกิดเป็นโรคมะเร็งได้ครับ สุดท้ายครับ ทุกๆวันที่ 3 กรกฎาคมของทุกปีนะครับเขาบอกว่าเป็นวัน International Plastic Bag Free Day ครับ ดร.โอเลยจะฝากทุกคนตรงนี้ไว้นะครับว่าในทุกๆวันที่ 3 หรือแม้กระทั่งในทุกวันในการใช้ชีวิตของเรา เรานำถุงผ้าเราเลือกที่จะไม่รับ พลาสติกต่างๆพวกนี้เข้ามาในชีวิตเราได้นั่นน่าจะเป็นทางออกที่ดีในการลดผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อพวกเราครับ
ขอบคุณพื้นน้ำและพื้น